สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่บอมนะครับ
เชิญเลยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเอ่อของผมก็จะเป็นตัว SCGP ซึ่งเมื่อวานนี้มีประกาศ งบออกมาแล้วก็มี Analyst Meeting ด้วย ซึ่งขอพูดเรื่องงบไตรมาสหนึ่งก่อนเพราะว่าออกมาถือว่าดีกว่าคาดนะครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ Net Profit อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ล้านนะครับ ซึ่งลดลง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าเพิ่มขึ้น เอ่อประมาณเกือบๆสองเท่า Q on Q นะครับ คือ turn ขึ้นมาจาก เอ่อ net loss ในไตรมาสที่สี่นะครับ คือถ้าดู year on year เนี่ยโอเคมันลดลงเพราะว่า ตลาดในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ถือว่าการแข่งขัน ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เอ่อสภาพตลาดก็ค่อนข้างจะ oversupply ทำให้ราคาขายเนี่ยมันปรับตัวลดลงแล้วมากดดัน margin นะครับ ส่วน Q on Q เนี่ยเมื่อเทียบกับ คิว สี่ turn ขึ้นมาจากเอ่อขาดทุนสุทธินะครับจากสองเรื่องเรื่องแรกคือใน คิว สี่ เนี่ยมี book พวกขาดทุนเอ่อพวกค่าใช้จ่ายพิเศษเข้าไปประมาณ สี่ร้อย ล้านนะครับ ในขณะที่ Core Operation เองในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะทั้งในแง่ของ Sales Volume ที่ปรับตัวขึ้นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว spread ระหว่างราคาขายกับต้นทุนเอ่อ ต้นทุนกระดาษรีไซเคิลนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบ เหรียญตรงนี้ก็มาช่วยทำให้ Margin เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาดันให้กำไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ก็ เอ่อ Outlook สำหรับ คิว สอง นะครับจากที่ได้อัปเดตกับทางบริษัทมาเนี่ย เอ่อใน Analyst Meeting ผมคิดว่าโทนค่อนข้างจะเป็น positive นะครับโดยทางบริษัทเนี่ยดูมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็มอง คิว สอง ว่า โมเมนตัมของการเติบโตแบบนี้น่าจะมีต่อในช่วงไตรมาสสองนะครับซึ่งจะมาจาก สามสี่ เหตุผลด้วยกัน หนึ่ง คือว่าฝั่งของยอดขายตัว Sales Volume เนี่ยน่าจะดีขึ้นทั้งในไทยเวียดนามแล้วก็อินโดนะครับในขณะที่เรื่องที่สองคือน่าจะมี Restocking Demand จากทางฝั่ง ยู เอส มาด้วยนะครับถึงแม้ว่าทางบริษัทจะไม่ได้มี Exposure ไปที่ ยู เอส เยอะแต่ว่า รวมๆยอดขายตรงของเขาที่ส่งไป ยู เอส กับลูกค้าเขาที่มีส่งไป ยู เอส เนี่ยมันประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะครับซึ่งคิดว่า ในช่วงไตรมาสสองเนี่ยถ้ามี Restock ก็จะมาช่วยตรงนี้นะครับสามคือทางฝั่งต้นทุนเนี่ยก็ยังต่ำอยู่แล้วก็ราคาถ่านหินปรับตัวลดลงด้วยนะครับ แล้วก็ทางบริษัทก็พยายามที่จะ Save Cost แล้วก็ใช้ พลังงานให้น้อยลงนะครับ ก็เลยคิดว่าตัวของ Gross Margin เนี่ยน่าจะยืนที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ และอาจจะมี upside นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือ คิว สอง กำไรน่าจะโตต่อได้ แล้วก็ทางฝั่งฟาจาที่อินโดที่ยังขาดทุนอยู่เนี่ย ตอนนี้ถ้าดูบรรทัด EBITDA นะครับ มันขาดทุนเหลือแค่ประมาณสัก ร้อยล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันน่าจะดีขึ้นในช่วงไตรมาสสอง ไตรมาสสามนะครับ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็บอกว่าตัวฟาจาเนี่ยก็มีประกาศปรับราคาขายขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับ หลังจากเทศกาลวันหยุดยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีของตลาดในอินโด เพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างสูง แล้วก็ผู้เล่นรายที่สี่เนี่ยมีการ เอ่อ cease operation ไปด้วย ก็เลยทำให้การแข่งขันในช่วงนี้มันลดลงนะครับ ก็เรามีการปรับประมาณการกำไรขึ้น คือตัวฟาจาเนี่ย เอ่อ ในช่วงกลางปีเนี่ยจะมี refinance หนี้ออกไปนะครับ ซึ่งทำให้ดอกเบี้ยมันน่าจะลดลงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็ factor in ตรงนี้เข้าไปในประมาณการกำไรของเรา ทำให้ target price เนี่ยขึ้นจาก สิบสี่ บาท ขึ้นเป็น สิบห้าจุดห้า บาท maintain เป็น outperform rating นะครับ ก็คิดว่า โมเมนตัมยังคงเป็นบวกต่อในช่วงไตรมาสสองครับ
โอเคท่านครับถามคร่าวๆนิดนึงในช่วงของไตรมาสสองเนี่ยสมมติเรารับตั้งแต่ top line ลงมาเนี่ยเมื่อสักครู่ท่านบอกว่ายอดขายเนี่ยน่าจะอาจจะดูดีขึ้นเล็กน้อยโดยเฉพาะในไทยเวียดนามและอินโดสองคือมี restocking demand สามคือ cost ลงเพราะฉะนั้นเนี่ย margin อาจจะ maintain สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมากนะครับเรา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เราเคยทำไว้อีกทีนึงคือในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยฟาจาซึ่งเป็นตัวกดดัน earnings มาตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดูเหมือนใกล้ๆแล้วเพราะว่าถ้าจำได้ไตรมาสสี่เนี่ยนะครับท่านเคยบอกว่าฟาจาเนี่ยลบอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านถูกไหมแต่ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยลงมาเหลือลบประมาณหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูมีท่าทีว่าตัวฟาจาที่เคยเป็นตัวกดเนี่ยมันกำลังจะเริ่ม break even ซึ่งอาจจะอย่างเร็วคือปลายไตรมาสสองก็คือมิถุนายนอย่างช้าคือช่วงไตรมาสสามนะครับเน็ตออกมาแล้วเนี่ยท่านคิดว่าไตรมาสสองเนี่ยถ้าให้ forecast คร่าวๆนะพอดีมันมีหลายตัวเลขที่มันจะมีความไม่แน่นอนนะครับท่านคิดว่าไตรมาสสองเนี่ยควรจะยืนเก้าร้อยได้ไหมเพราะตอนแรกหลายคนบอกว่าไตรมาสสองเนี่ยไม่น่าดีเหมือนเก้าร้อยล้านท่านคิดยังไงดีครับ
ก็ถ้าดูจาก message เมื่อวานคิดว่ามันควรจะดีกว่า เก้าร้อย ครับ
โอ
ใช่เพราะว่าถ้ายอดขายดีขึ้นแล้ว
้
Margin Maintain หรือว่า Margin ดีขึ้นเนี่ย เอ่อ Net ออกมาแล้วมันควรจะดีขึ้นครับ
อืมโอเคอย่างนี้คำถามเลยคือถ้าสมมติว่าเราทำกำไรไว้ทั้งปีเนี่ยครับประมาณสักเอ่อ สี่พันสองร้อย ล้านเนี่ยเท่ากับว่าเก้าร้อยล้านไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็น bottom แล้วไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยมันควรจะยืนพันหนึ่งเกือบหมดเลยนะครับถามทันนิดหนึ่งไตรมาสล่าสุดที่ SCGP เคยทำกำไรได้พันล้านเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นมันเป็นยังไงบ้างครับท่านมันอยู่ช่วงประมาณไหนครับ
เอ่อ ช่วงที่กำไรพันล้าน ความจริงก็เกือบทุกช่วงของก่อนหน้านี้ยกเว้นครึ่งปีหลังปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง
อืม
<laughs> ราคามันก็
โอเค
let's say เกิน ยี่สิบ อะ
ประมาณช่วงไหนนะครับสาม
ประมาณ
คิว สี่ คิว ปีที่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าซึ่งช่วงนั้นมันก็อยู่ประมาณ
คิวสามคิวสี่ปีที่แล้วอ่ะคือคือช่วงที่ไม่ดี แต่ก่อนหน้านั้นคือกำไรพันกว่าล้านหมดนะครับเพราะงั้นราคามันประมาณ
โอเคซึ่ง ซึ่งไตรมาสตรงประมาณกำไรไตรมาสละพันเนี่ยราคามันก็คือมันอยู่เหนือเลขสองนะตอนนี้มันอยู่สิบสี่นะ
ใช่
นะแต่เราไม่ได้หมายความมันจะกลับไปแบบนั้นนะเพราะว่าโอเคมันต้องมีมันต้องอย่างฟาจามันใช้เวลานะครับทุกคนมันเป็นบริษัทใหญ่แล้วมันใช้ใช้เวลานะส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยผมแชร์นึงคือถึงแม้มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่ผมก็ยังเชื่อในทฤษฎีนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ react ในฝั่งของตัวกำไรแล้วก็ตัวเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งผมเปิดให้กับทุกคนดูอันนี้ผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมเปิดเศรษฐกิจให้ดูก่อนนะแต่ว่าอันเนี้ยขอเปิดตัวตลาดหุ้นอินโดก่อนเนี่ยครับเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาพอเวลาอินโดเนี่ยมันเหนื่อยเนี่ยมันก็ไม่แปลกว่า SCGP มันจะเหนื่อยเพราะ SCGP เนี่ยมันมีสัดส่วนอยู่ในอินโดเยอะถูกไหมครับเนี่ยครับนับตั้งแต่ในช่วงของไตรมาสสามที่ผ่านมาไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราสะท้อนจากตลาดหุ้นอินโดเนี่ยได้เลยนะครับมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมีเรื่องการเมืองมีเรื่องกองบางกองที่มันไปอยู่ under ของผู้นำมีอะไรอย่างเงี้ยผมละไว้ฐานที่เข้าใจแล้วกันแต่ว่าโดยรวมแล้วกันมันเสีย sentiment มันชะลอกำลังซื้อมัน delay ออกไปหมด นะแต่ว่าล่าสุดนะครับเนี่ยเหมือนกับ ภาพรวมมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับอย่างสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมก็ได้พบปะกับ Head Research ของอินโดท่านหนึ่งนะครับที่ที่มาโรดโชว์ที่ประเทศไทยเราแล้วผมก็ได้มีการพูดคุยเนี่ยก็เอ่อก็มีเห็นสัญญาณเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอินโดบ้างนะนะครับแล้วก็ผมดูจากราคาหุ้นเนี่ยโอ้โหนะครับเขาเพิ่งมาโรดโชว์กับเราช่วงประมาณเมษายนประมาณนี้นะครับโหปรากฏว่า V-shape recovery เลยครับสิบกว่าจุดนะจาก หกพัน ขึ้นเป็น หกพันแปดร้อย นะนะแต่ที่ผมบอกนะผมไม่ได้บอกว่าตลาดหุ้นฟื้นมันจะสามารถสะท้อนได้ทุกภาพนะแต่มันเป็นการมองว่าเฮ้ยมันเห็นเรื่องของตัวตลาดหุ้นที่เป็น valuation สิบเอ็ด เท่าหรือเปล่าเห็นเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่มันมีเอ้ยเศรษฐกิจอินโดที่มันมีโอกาสเริ่มฟื้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟาจาในอินโดเนี่ยที่มันเริ่มขาดทุนลดลงมาเนี่ยแล้วก็อาจจะ turn เป็นบวกได้ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยมันจะช่วยตัว SCGP มากน้อยแค่ไหนนะครับทันครับมากันในประเด็นถัดมานิดนึงครับแล้วในฝั่งของตัว valuation นะครับทันคิดยังไงคือทันคิดว่า พี อี ระดับปัจจุบันตอนนี้เมื่อเทียบกับกลุ่มของเขาที่เทรดประมาณ สิบหกจุดเจ็ด เท่าเนี่ยเราคิดยังไงครับเมื่อเทียบกับตัวนี้ยังอยู่ลบสอง standard deviation
คือต้องบอกว่าตัวนี้โดน derate ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเทรดอยู่ยี่สิบห้าเท่า สามสิบเท่านะครับตอนนี้เทรดอยู่ประมาณไม่ถึงสิบห้าเท่านะครับซึ่งสมมติถามว่าหุ้นเอ่อประมาณนี้ลงมาเทรดประมาณสิบสี่สิบห้าเท่ามันโอเคไหมผมคิดว่าก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ถ้าสมมติปีหน้ากำไรมันกลับมาโตได้กลับมาอยู่ในระดับประมาณ Q หนึ่งประมาณพันกว่าๆเนี่ย พี อี มันจะลงไปเหลือประมาณแค่แบบสิบเท่าสิบเอ็ดเท่าแค่นั้นเองซึ่งผมคิดว่าก็ค่อนข้าง make sense ครับ
อืมโอเคครับแล้ววันนี้เราก็เลือกเป็นตัวหุ้นแนะนำของเราด้วยนะครับแล้วก็แนะนำต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว SCGP นะครับก็ สิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ